Sleepless at night. Show me the way, show me the way. ไม่อยากจะคิดพอนึกย้อนแล้วแม่งก็เจ็บหลับตาลงนอนภาพซ้อนแล้วแม่งก็เข็ดทำอะไรไม่ได้แค่ฟูมไฟายแล้วก็เก็บไม่ว่าใครหน้าไหนพอใจร้อนแล้วแม่งก็เสร็จถ้าเกิดว่าใจ
Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show me the way.
ตื่นตอนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว นอนไม่ค่อยพอทำเอาใจมันแกว่งรัว มันคอยภาวะคอยพะวงเอาแต่กลัว เล่มงามได้พระเขาบอกว่าช้าแต่ชัวร์อาหารเย็นชืดมีแต่มีดมีแต่ครัว ไม่อยากปรุงรสจากที่เคยเอาแต่นัว เจ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับโรงฆ่าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝัน ชูควยให้พระต่อให้ของแม่งยังขลัง ขอให้เชื่อไขอย่าได้เป็นเหมือนอย่างฉัน ดีหรือว่าเลวเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลัง นักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดบาปที่เคยทำมันยังร้อนมันยังวาบ คนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังทราบแดกให้ครบสามมื้อในทุกๆวันแม่งยังยาก บางคนบอกให้มีความสุขไปวันๆ บางคนก็โกยแล้วก็เกาะเป็นกำกำบางคนก็รวยบางคนออกไปจำนำบางคนแดกแล้วตลกเห็นประจบเป็นประจำ แต้มบุญจะหมดก็แค่อดพอประทัง ไม่มีชื่อเสียงและเงินสดใครจะฟัง อยู่ไปจนจบกลายเป็นศพใครจะจำส่วนฉันเขียนก้อนสดๆแล้วก็บทเป็นลำนำ ไม่รู้ว่าดีหรือจะร้าย พูดผีปีศาจมันก็คล้าย Yeah bitch I'm lost in the vibe ข้ามตอนตัดจบไปตรงท้าย Don't mess with me when I'm high โสดและประสาทแทบจะย้าย ดันให้มันหลบไปทางซ้าย So let it slide ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหาย Fuck when I cry maybe the day that I die.
Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show me the way.
ไม่อยากจะคิดพอนึกย้อนแล้วแม่งก็เจ็บหลับตาลงนอนเห็นภาพซ้อนแล้วแม่งก็เข็ดทำอะไรไม่ได้แค่ฟูมไฟายแล้วก็เก็บไม่ว่าใครหน้าไหนพอใจร้อนแล้วแม่งก็เสร็จ ถ้าเกิดว่าใจพร้อมทำอะไรมันก็ง่ายกูทำของกูคนเดียวมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องค่าย ต่อให้กูต้องทนวนทวนน้ำก็ต้องว่าช่างแม่งเหอะเวที่คอนเสิร์ตกูไม่ร้องแม่งก็ได้ ดูแลหัวใจเพราะไม่อยากปล่อยให้เปลี่ยนิสัยไม่ดีแต่ว่ากูไม่ได้เหี้ยเป็นคนกลางๆไม่ได้สูงไม่เตี้ย ไม่ใช่ขี้ข้าและกูก็ไม่ใช่เบี้ย พูดจากใจแบบไม่ต้องมีหัวข้อ สังคมนี้มันก็ช่างหน้าหัวรอเกิดเป็นหนูสกปรกแล้วสึกทำเป็นห่วงท่อ เป็นคนรวยไม่รวยไม่เห็นจะหนักหัวพ่อ มีเงินเยอะเขาก็นับมึงเป็นพี่ทำอะไรก็ได้มึงเชิญเหี้ยได้เต็มที่ ถ้ามึงจนก็เตรียมตัวเละไปเป็นขี้เป็นคนใช้เป็นขี้ข้าเพราะทั้งชีวิตมึงเป็นหนี้หายใจแรงๆแล้วก็สะบดให้หนักคุยเย็ดแม่ไอ้พวกเหี้ยไอ้สัตว์สันดานมนุษย์บางทีก็กูไม่กลับปลดปล่อยอารมณ์ไปแล้วค่อยข่มใจให้หลับ
Show me the way. They told me to stay in this fucking day. Show me the way. Show me the way. I'm lost and I'm afraid. Show me the way. They told me to stay in this fucking day. Show me the way.
Show me the way. I'm lost and afraid. Show me the way. Show me the way. Show me the way. How could we survive? Show me the way. Show me the way. You know what it's like. Show me the way. Show me the way. Sleepless at night. Show me the way. Show me the way.